บ้านถ้ำ หรือว่าบ้านหินนี่นะ ดูนะมีแต่หินนะฮะ นี่ครับ นี่นะ เป็นถ้ำเป็นหินนะฮะ ไม่ใช่ถ้ำฤาษีนะ เป็นถ้ำคนเนี่ยแหละ เป็นบ้านเกษตรกรคนรวยเราไปดูกันข้างในมีใครอยู่ เอาละเราจะเดินเข้าไปเลยนะฮะ ประตูก็ประตูหินนะ นี่นะ นี่จับตรงนี้นะเนี่ย ดึงมาดึงมาดึงมา ข้างในก็ยังเป็นหินยังเป็นถ้ำนะ นี่นะ โอ้สวย นี่เต็มไปด้วยหินนะ หน้าต่างกระจก นี่นะ ถึงบอกแล้วเนี่ยไม่ใช่บ้านฤาษีนะบ้านคนจริงๆนะ
ได้ครับ
นี่นะเจ้าของ
ถือว่าเมื่อกี้ผมจะขออนุญาต
นี่บ้านเกษตร
เชิญครับเชิญครับ
นี่ฮะ
โปสเตอร์ตรงนี้ไว้เผื่อ
บ้านเกษตรกรคนรวยไม่ใช่ใครอื่นนะ
ท่านเห็นว่าจะมีการแจก ไปนะครับ
คุณอเนกสีเขียวสดหรือว่าที่รู้จักในนาม
พอดีเดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งผมจะไปหาท่านนายกจังหวัด
อเนกฟาร์ม ที่
ไป
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะ
ขอกำลังจะ แข็งแรง
นี่นะ
พอดีท่านนายกจังหวัดเขาก็เมตตาโรงพยาบาลมาโดยตลอดเหมือนกันใช่ไหม
นี่
ก็เดี๋ยวว่าจะไปขอ
อันนี้
ท่านอุบลมนัส
กำลังท่านเลย
เป็น
ครับ
ครับ
ท่านนายกสมาคมสื่อเกษตรแห่งประเทศไทยฮะนี่ท่านผอ.โรงพยาบาลวิเศษ
ครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับท่านครับครับผมออกมาแทรกครับ
ท่านนายแพทย์ประเสริฐพอดี
ครับ นี่ในห้องรับแขกนะนี่นะ
มาคุยกันเรื่อง
อ๋อ
ผ้าป่า
กำลังขาย
เขาเป็น
นี่นะเป็นบ้านถ้ำนะไม่ใช่บ้านฤาษี
นายกสมาคมสื่อเกษตรแห่งประเทศไทย
บ้านคนนะ
นี่บ้านสวย
นี่นะนี่เจ้าของนี่นะเจ้าของจริงๆคนนี้นะคือ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่อันเดกหรือว่า อันเดกสีเขียวสดคืออันเดกฟาร์มฮะเจ้าพ่อนกกระทาที่อ่างทองนะครับ
แนะนำ